สามเหม็น สามเหม็น อ่อมบักหอย ใส่ผักปัง ผัดสามเหม็น อุ๊ย สะตอ ชะอม กระเทียมโทนดอง แล้วก็ลาบหมู ลาบหมูกับอิหยังก็ ป่นปลาทู พริกดิบ พริกเขียว พริกเขียว ไม่ใช่พริกดิบ พริกเขียว <laughs> เบิ่งกินป่นกับข้าวต้ม เจ็บคอพี่น้อง ไข้ ฝนกระหน่ำ เจอฝนมาจากใต้ รุนแรงน่ากลัวมาก แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ต้มกระดูกอ่อนไก่ใส่ใบมะขาม ตัดขมิ้นไปนิดนึง มาเริ่มมื้อเช้าเนี่ย มื้อเช้าเราจะกินลาบ กินแกงอ่อมหอย กินลาบ ลาบหมู ลาบเองกินเองนักเลงพอ อร่อย แกงหอยขม แกงอ่อมหอยขม หอยจุ๊บ เมื่อวานจุ๊บไปแล้วครึ่งหนึ่ง อ่อมใส่ใบผักปัง ผักปังเขาก็เรียกผักปัง ไม่ภาคกลาง เรียกผักปัง ผัดสามเหม็น มีชะอม สะตอ กระเทียมโทน แล้วก็ใส่หมูสับ สามเหม็นมาแล้วจ้า สามเหม็น พูดไปกินไป หมากสีดาแดง อันนี้ต้มไก่กระดูกอ่อน ใบมะขาม ป่นปลาทู ข้าวต้มใบเตย อยากกินข้าวต้ม แต่แช่ข้าวเหนียวดำไว้แล้ว แต่อยากกินข้าวต้ม ข้าวต้มใบเตย ใบเตยในอ่างหน้าบ้านเยอะแยะเลย อ่างบัวเยอะมาก เมื่อก่อนเป็นคนชอบบัว ตอนนี้ชอบไม่ได้ เร่ร่อน บัวตาย ก็พอเข้ากันนะ ถึงจะเป็นข้าวต้ม แต่มันก็ใช้ได้อยู่ โมโหหิวเกือบฆ่าคนในครัวละ ได้ยินบ่วงแหวน โมโหหิวฆ่าคนในครัวตายไปสามคนละ ฆ่าคนในครัวตุย <laughs> โมโหหิว <laughs> แกงอ่อมใส่ผักปังแซ่บๆ ป่นปลาทูก็แซ่บ ฝนตกบ่ได้ยินเสียงหยังดอก ถ้าไม่กินเร็วมันอืดนะ แต่วุ้นดี วุ้นเส้นดีอะ
ลื่น
ลืมดูยี่ห้อ ของบริษัทเพื่อนเฮียอะไร ไวๆ เหรอ
ไวๆ
เส้นไวๆ ก็ให้วุ้นเส้นมาไม่ใช่เหรอ ห่อเล็กๆ ไม่รู้ไหน ลาบ ลาบก็มีแต่ผักชี มีแต่ผักชีฝรั่ง ไม่ใช้ช้อนกลางเลยเด้อ กระเทียมโทน เหม็นที่หนึ่ง <laughs> เหม็นที่สองสะตอกับชะอม สามเหม็น แม่ใหญ่น้อยยังไม่ตื่นเลยเด้อ แม่ใหญ่น้อยอะ พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่น้อยนอนตื่นสวย หรือเพิ่นกินแล้วบ่นาง ฮะ น้าน้อยอยู่ห้องใต้บันไดอะ หรือไปกันน่ะเหลียวบ่ จืดหน่อยนะ
เลยลาบพอดี
ตั้งใจผัดกินเล่น อยากกินไอ้นี่ด้วยไง อยากกินน้ำตก โอ้ย อยากกินไอ้
ลาบ
ลาบ อาการไม่ค่อยดีพี่น้อง ไปหลายก็จนว่า